สวัสดีค่ะ สมาชิกเกษตรกรทุกท่าน วันนี้อยากจะมาชวนคุยกันในเรื่องหนึ่งค่ะ เป็นเรื่องที่หลาย ๆ ท่านอาจจะเก็บไว้ในใจไม่กล้าพูดออกมา นั่นก็คือเรื่องที่ว่าทำไมเกษตรกรจำนวนมาก ถึงไม่กล้าที่จะไปแจ้งว่าตัวเองมีหนี้สิน วันนี้เรามาลองหาคำตอบ แล้วก็หาทางออกไปพร้อม ๆ กันนะคะ เอะเคยสงสัยกันไหมครับว่าทำไมเรื่องหนี้สินเนี่ยมันถึงเป็นเรื่องที่พูดยากพูดลำบากเหลือเกิน หลายท่านเลือกที่จะเก็บปัญหาเอาไว้กับตัวเอง ทั้งที่ในใจเนี่ยก็อยากจะหาทางแก้ไขให้ได้ใจจะขาด วันนี้เราจะมาทำความเข้าใจเรื่องนี้ให้มากขึ้นกันค่ะ เอาละค่ะ เรามาดูกันที่หัวใจของปัญหากันเลยดีกว่า ปัญหาที่แท้จริงเนี่ยไม่ใช่ว่าพี่น้องเกษตรกรของเราไม่อยากจะแก้หนี้นะคะ แต่เป็นเพราะว่ามันมีกำแพงใหญ่ ๆ ที่เรียกว่าความกลัว ขวางทางเราอยู่ ซึ่งความรู้สึกแบบนี้มันเป็นเรื่องธรรมดามากๆเลยนะคะ ไม่แปลกเลยที่เราจะรู้สึกแบบนั้น เดี๋ยวเราจะมาดูกันค่ะว่าเรากลัวอะไรกันอยู่ ทีนี้เรามาลองเปิดใจคุยกันนะคะว่าความกลัวที่ว่าเนี่ยมันมีหน้าตาเป็นยังไงกันแน่ เราต้องลองมาทำความเข้าใจมันดูก่อนครับ เพราะว่าการที่เราเข้าใจความกลัวของตัวเองเนี่ยแหละค่ะ คือจุดเริ่มต้นที่สำคัญที่สุดเลย ความกลัวพวกนี้เป็นเรื่องใหญ่จริง ๆ ค่ะ หลายคนกังวล กลัวว่าถ้าไปแจ้งหนี้แล้ว ที่ดินทำกินของเราที่เป็นเหมือนชีวิตจิตใจ จะต้องหลุดลอยไป กลัวว่าจะต้องขึ้นโรงขึ้นศาลเป็นเรื่องเป็นราวใหญ่โต แล้วก็กลัวสายตาคนรอบข้างใช่ไหมคะ กลัวว่าคนอื่นจะรู้ว่าเรากำลังลำบาก กลัวเขาจะมองว่าเราล้มเหลว ซึ่งความรู้สึกแบบนี้เข้าใจได้เลยค่ะ เข้าใจได้จริง ๆ แต่ว่านะคะอยากให้ลองมองอีกมุมหนึ่งค่ะ เรามาดูความเข้าใจผิดกับความเป็นจริงกันดีกว่า หลายท่านอาจจะคิดว่าการไปแจ้งหนี้คือการไปสร้างหนี้เพิ่ม หรือจะทำให้เราต้องเสียทรัพย์สินไป แต่ในความเป็นจริงแล้วเนี่ยมันตรงกันข้ามเลยค่ะ การแจ้งหนี้มันเหมือนการยกมือขอความช่วยเหลือ เป็นการเปิดประตูให้หน่วยงานของรัฐ อย่างเช่นกองทุนฟื้นฟูเขาได้เข้ามาช่วยเราหาทางออก มันคือก้าวแรกที่จะแก้ปัญหาได้ค่ะ ไม่ใช่จุดจบอย่างที่เรากลัวกันเลย เอาล่ะฮะ ทีนี้เรามาคุยกันถึงเรื่องจริงเกี่ยวกับหนี้สินของพวกเราชาวเกษตรกรกันบ้าง เพื่อที่เราจะได้เข้าใจสถานการณ์จริง ๆ แล้วก็เข้าใจหัวอกซึ่งกันและกันมากขึ้นนะคะ ประโยคนี้สำคัญมากๆเลยนะครับ อยากให้พี่น้องเกษตรกรทุกท่าน ฟังประโยคนี้ดีๆเลยค่ะ แล้วก็จำไว้ในใจเลยว่าหนี้สินที่เกิดขึ้นเนี่ย มันไม่ได้แปลว่าเราเกียจคร้าน หรือว่าเราไม่ขยันทำมาหากินเลยนะครับ ไม่เลยค่ะ แต่สาเหตุของมันมาจากเรื่องที่ใหญ่กว่าตัวเรามากๆเลย ลองดูสิคะ สาเหตุจริงๆเนี่ยมันมาจากอะไรที่เราไปควบคุมมันไม่ได้เลย ไหนจะราคาปุ๋ย ราคายา โอ้โห ขึ้นเอาทุกวันเลยใช่ไหมคะ แต่พอถึงเวลาเราขายผลผลิต ราคากลับไม่แน่นอน บางทีก็ตกต่ำจนใจหาย ยังไม่พอนะคะ ยังมีเรื่องดินฟ้าอากาศอีก น้ำท่วมบ้าง ฝนแรงบ้าง เนี่ยแหละค่ะ คือต้นตอของปัญหาจริง ๆ และเมื่อมีปัญหามันก็ต้องมีทางออกค่ะ วันนี้เลยอยากจะมาแนะนำให้รู้จักกับหน่วยงานนี้ ก็คือกองทุนฟื้นฟูและพัฒนาเกษตรกร หรือที่หลายท่านอาจจะเคยได้ยินชื่อย่อว่า กฟก นั่นเองค่ะ หน่วยงานนี้เป็นของรัฐนะคะ เขาตั้งขึ้นมาเพื่อการนี้โดยเฉพาะเลย คือมาช่วยพี่น้องเกษตรกรที่เป็นหนี้ หน้าที่หลักๆของเขาก็จะเข้ามาช่วยเราจัดการหนี้สิน อย่างเช่น ไปช่วยเจรจากับเจ้าหนี้ให้ ช่วยปรับโครงสร้างหนี้ หรือช่วยเรื่องดอกเบี้ย เพื่อให้เราพอจะหายใจหายคอได้ แล้วก็ช่วยหาทางให้เรากลับมาตั้งหลัก ลืมตาอ้าปากดีครั้งหนึ่งค่ะ ทีนี้พอเราเข้าใจที่มาที่ไปของปัญหา แล้วก็รู้แล้วว่ามีคนคอยช่วยเหลือ ก็ได้เวลาที่เราจะมองไปข้างหน้ากันแล้วค่ะ ว่าเราจะก้าวต่อไปกันยังไงดี มีคำพูดหนึ่งที่บอกว่าปัญหาหนี้สินเนี่ยมันก็เหมือนของหนักๆที่เราแบกไว้นะครับ ยิ่งเราเก็บเงียบไว้คนเดียว ไม่ยอมบอกใคร มันไม่ได้เบาลงเลยครับ มีแต่จะยิ่งหนักหนักขึ้นเรื่อยๆ จนเราอาจจะแบกไม่ไหว แต่ในทางกลับกันเลยนะคะ ถ้าเรากล้าที่จะพูด กล้าที่จะเอ่ยปากขอความช่วยเหลือ มันก็เหมือนกับการที่เรายอมให้คนอื่นเข้ามาช่วยเราแบกของนั่นแหละคะ ซึ่งมันแน่นอนอยู่แล้วว่ามันต้องดีกว่าการที่เราแบกทุกอย่างไว้คนเดียวจริงไหมคะ เพราะฉะนั้นนะคะ สิ่งที่สำคัญที่สุดเลยก็คือการกล้าที่จะก้าวก้าวแรกออกมาค่ะ ก้าวที่หนึ่งเลยคือยอมรับความจริงก่อน ว่าการเป็นหนี้มันไม่ใช่เรื่องน่าอายอะไรเลย แต่มันคือปัญหาที่เราต้องหาทางแก้ไข พอเรายอมรับได้แล้วก้าวที่ 2 ก็คือ ลองติดต่อไปที่กองทุนฟื้นฟูดูค่ะ แค่ลองโทรไปปรึกษาไปพูดคุยดูก่อน ที่นั่นเขามีเจ้าหน้าที่ที่พร้อมจะรับฟังปัญหาของเรา และให้คำแนะนำดีๆ ได้ค่ะ และสุดท้ายก้าวที่ 3 ก็คือการเริ่มต้นใหม่ เริ่มต้นเดินทางไปสู่อนาคตที่ดีกว่า ซึ่งกองทุนฟื้นฟูเขาพร้อมจะเดินไปข้างๆเรานะคะ ขอแค่เรากล้าที่จะก้าวแรกออกมาเท่านั้นเองค่ะ ก่อนจะจบกันในวันนี้นะครับ อยากจะฝากคำถามให้พี่น้องเกษตรกรทุกท่านได้ลองกลับไปคิดตามกันดู ลองนึกภาพตามนะครับ ลองจินตนาการดูว่า ถ้าวันหนึ่งครอบครัวของเราที่ดินทำกินผืนสำคัญของเรา มันปลอดจากภาระหนี้สินทั้งหมด ชีวิตในวันนั้นมันจะดีแค่ไหน เราจะมีความสุขกันมากขนาดไหนคะ ภาพอนาคตแบบนั้นมันเกิดขึ้นจริงได้นะคะ ทางออกอยู่ตรงนี้แล้วไม่ไกลเลยค่ะ